ครับ สวัสดีครับตี้สะพานใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นถังนินจาสามร้อยนะครับ ส่งมาล้างถังเคลือบกันสนิม นี่คือล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตอนมานี่อย่างเคลอะเลยครับ เป็นถังน้ำมันของรถที่จอดทิ้งไว้นะครับ นี่เป็น ด้านในถัง แน่นอนครับของผมถ้าล้างเนี่ย สะอาดที่ถึงหลังถังเลยครับ เห็นไหมครับ เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อย เห็นไหมครับ นี่ ไม่มีแล้ว เห็นไหมครับ สะอาดหมดในข้างในเลย นี่ครับ อ่า โอเคนะครับ ก็ฝากกดติดตามทั้งใน YouTube และ Facebook นะครับ TikTok นะครับ ก็งานล้างถังน้ำมันเคลือบกันสนิม เสร็จเรียบร้อยครับผม มารับกลับบ้านได้เลย โอเคครับ สวัสดีครับ